Good morning นะคะ แอมมัดหมี่นะคะ
แอมสเตลล่านะคะ วันนี้นะคะเราพวกเรามาจากวงการ S B P Speak Up กันนะคะ
ก็โครงการวันนี้นะคะที่เราเนี่ยจะมานำเสนอก็จะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Let's Speak
Let's Speak ก็ในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงคำอวยพรในรูปแบบวันปีใหม่นะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า New Year Blessing กันนะคะ มาเริ่มวันแรกกันเลยค่ะ วันแรก
ก็สำหรับคำแรกนะคะ เราจะเจอกับคำว่า Happy New Year's now and always Happy New Year's now and always
หรือในรูปแบบแปลไทยนะคะ แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุข ตอนนี้และตลอดไปค่ะ ส่วนในคำที่สองนะคะ
ก็จะเป็นคำว่า Out with the old, in with the new. Happy New Year. Out with the old, in with the new. Happy New Year.
ส่วนในรูปแบบแปลไทยนะคะ ก็คือออกมาจากปีเก่าก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาพูดตามกันดูนะคะ
ก็จะพูดกันทั้งสองคำเลยนะคะจำให้ดีนะคะคำแรกจะเป็นคำว่า Happy New Year's
Happy New Year's
Now and always
now and always.
เก่งมากค่ะ
Yeah, very good. ส่วนคำที่สองนะคะ ก็ลองมาพูดพร้อมกันอีกทีเนาะอืม
Out with the old,
Out with the old,
in with the new.
in with the new.
Happy New Year.
Happy New Year. ส่วนคำนี้นะคะคำที่สามและบอกเลยเลิศมากแบบกิ๊บเก๋เกิน
ก็คำนี้นะคะจะเป็นคำที่มันหมี่เนี่ยชอบมากๆ เพราะว่ามีทั้งคำที่สั้นมากๆ แต่ว่าความหมายเนี่ยลึกซึ้งสุด ก็เราจะมาเจอกับคำว่า less bitter more glitter less bitter more glitter
แหมคำแบบนี้มันจะแปลว่าอะไรกันเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันก็แปลว่า ทุกข์ให้น้อยลง ทุกข์ให้น้อยลง สนุกสนานเปล่งประกายให้เหมือน glitter ให้มากขึ้นกันนะคะ มาคำนี้นะคะ ใครพูดเนี่ย ขอให้แบบร่ำรวยเงินทองตลอดปีเลยนะคะ มาเรามาลองพูดพร้อมกันกันเลยนะคะ
ก็คำนี้ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ต้องดังจริงๆนะคะ เพราะว่าอีกสองคำที่มาเนี่ยคือดังแล้ว แต่คำนี้ขอดังยิ่งกว่า เพื่อที่เราเนี่ยจะ shine เหมือนกับ glitter และสมปรารถนา
ใช่
เอาละค่ะ
ขอโทษค่ะ
Less bitter
Less bitter
more glitter
more glitter เก่งมากเลยค่ะ เย้ เฮ้ย แต่เอ๊ะ เฮ้ย วันเสาร์นี่วันอะไรอ่ะ มันหมี่จำได้ปะ
วันเด็กหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ วันเด็กนั่นเอง ซึ่งไหนๆก็จะถึงวันเด็กแล้วนะคะ พวกเราสองคนก็จะมาอวยพรกันก่อนวันเด็กกันเลยนะคะ Happy Children's Day ค่ะ
Happy Children's Day ค่ะ Thank you นะคะ
เย้ Thank you ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บาย
ขอให้ทุกคนสมปรารถนานะคะ
จุ๊บมวบ จุ๊บมวบ